อันนี้เริ่มจริงๆนะพี่เอ๋
นะครับ
หมายถึงเริ่มแล้วเลย
เริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยเนี่ยโอเค
ใช่หมายถึงในคลิปนี่ก็จะเริ่มแล้วเลยแต่ว่าไม่ไม่ไม่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งว่า
ได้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 
<laughs> เราจะทำยังไงกับคนนั้น
โอเคอ่ะจะถ่ายแล้วโอดโอย
หลับเหรอพี่โอ๊ต The Renovator ค่ะ พี่เอ๋ พี่โอ๊ต แต่ว่าวันนี้เรามาเปิดบ้านพี่เอ๋กัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เอ๋จะเป็นคนพาทัวร์บ้าน บ้านพี่เอ๋แบบบ้านพี่เอ๋เลย
ได้เลย
เพราะฉะนั้นหลังเนี้ยไม่ได้ขายนะคะ
ไม่ได้ขาย
ถ้าใครรอดูราคาก็บอกว่าไม่ได้ขายนะคะ บ้านเขาอยู่เองจริงๆ แต่ว่าไม่น่าเชื่อพี่เอ๋ว่าแบบอ้อมจะได้มีโอกาสมาเปิดบ้านที่ที่ผ่านการไฟไหม้
ใช่
คือน้ำท่วมเคยไปมาแล้ว
ใช่
แต่น้ำท่วมความเสียหายก็ระดับหนึ่งแต่แบบโหไฟไหม้อะที่เขาบอกกันว่าโจรปล้นร้อยครั้ง
ใช่ครับ อ่า
ไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียว
ก็ไม่เท่าไฟไหม้จริงอันนี้จริงเลย
จริง เหตุมันเกิดได้ยังไงพี่เอ๋เอาขอสั้นๆก่อนเดี๋ยวเราไป ตอนทีเดียวตอนนั่งคุยกัน
เอาเอาคร่าวๆเลยก็คือเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรแหละใช่
ลัดวงจร อ๋อ หลายบ้าน เหมือนจะไกลตัวนะทุกคนจริงๆใกล้มาก
อืมใช่ตอนแรกก็คือเราเคยได้ยินตามข่าวเนาะไฟฟ้าลัดวงจรไฟไหม้หรือนั่นนู่นนี่เราก็ไม่คิดว่าเอา
ใช่
เกิดกับบ้านเราเองและอย่างส่วนใหญ่เวลาเราไปทำบ้านลูกค้าเวลาเราปรับปรุงบ้านลูกค้าเนี่ย
เออ
เอาเราก็ปรับปรุงด้วยเหตุที่ว่าเอาเขาอยากต่อเติมเขาอยากเอ่อทำเพื่อเป็นบ้านเก่าเพื่ออยู่อาศัย
อืม ใช่
เออนึกออกป่ะแต่กลายเป็นอันนี้เป็นการปรับปรุงที่เกิดจากเหตุไฟไหม้ไงและดันเป็นบ้านเราเองด้วย
<laughs> ใครจะไปคิด แล้วเราไม่ได้เออ แล้วบ้านเพื่อนอ้อมก็เพิ่งลัดไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแบบใกล้ตัวมากๆ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแบบพี่เอ๋น่าจะวางระบบ security อะไรเอาไว้เผื่อไว้เนาะ
ใช่ก็เป็นเรียกว่าเป็นการป้องกันเอาไว้ดีกว่าเพราะว่าเรารู้แล้วเหตุมันเกิดจากอะไร
เออ ใช่ งั้นเดี๋ยวไว้เรามานั่งคุยกัน ตอนนี้เรามาดูพี่เอ๋ปรับปรุงบ้านดีกว่าว่าแบบหลังจากไฟไหม้แล้วมันตรงไหนบ้าง
ได้เลย
นี่มันสวยกว่าชาวบ้านเขาจริงๆทุกคน เพราะว่า บะมูมันเป็นโครงการเก่าเนาะ
ใช่อันนี้บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านนี้เออนานแล้ว
ใช่ไหมคะ เป็นสไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิกอยู่แล้วแล้วอันนี้คือบ้านหน้าตาของเดิม
นะครับ อันนี้จะเป็น แบบบ้านมาตรฐานดีกว่าโดยที่เขาจะมีประตูเข้าด้านหน้ากับด้านข้างตรงโรงรถ
อ่า
อ่าแล้วก็จะมากรุหิน
ค่ะ
อย่างที่ว่านะครับ ที่เหลือก็จะเป็นต่างกันตามเอ่อตามขนาดพื้นที่ของแต่ละหลังแล้ว
ของบ้านพี่เอ๋นี่เท่ากันเลยใช่ไหมคะ
ของพี่เอ๋ของพี่เอ๋จะเล็กกว่าถ้าเทียบกับพื้นที่จะเล็กกว่าหลังนี้ก็คือหลังจากที่เหตุเอ่อไฟไหม้แล้วปั๊บเนี่ยก็เรียกว่าได้โอกาสแล้วกัน
อืม
ในการปรับปรุงบ้านทีเดียวฟังก์ชันหลายๆอย่างเนี่ยเรารู้แล้วมันจำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยมีการขยายจากตัวบ้านปกติเนี่ยมีการขยายด้านข้างออกไป
อ๋อ ตรงนี้ ตรง ตรงที่
ถ้าอ้อมสังเกต
ที่เกือบติดผนังนี้เลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ขยายออกไปแล้วก็เราก็ขยายลงรถ
อืม
อ่าให้มันมันกว้างขึ้นแล้วก็ให้มองไว้ให้มันเป็นเรื่องเดียวกันกับตัวบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ทำเรื่องของเอ่อรูปแบบหน้าต่างใหม่
อืม
จากเดิมที่จะเหลี่ยมๆสีขาวอ่าแล้วก็ปรับเป็นสีโทนสีน้ำตาล
โค้งๆกลมๆหน่อย
อ่ามีโค้งๆมาให้ดูน่ารักน่ารักหน่อย
อันนี้คือมันเสียหายแบบหมดเลยไหมพี่เอ๋หรือว่ามันยังเหลือโครงสร้างให้เราแบบไปต่อได้
ยังเออเนี่ยแหละโชคดีตรงที่ยังเหลือโครงสร้างให้เราแบบไปต่อได้โดยที่ไม่ต้องรื้อทั้งหมด
แปลว่าโครงสร้างข้างในพี่เอ๋ก็ยังเก็บอะไรที่มันจะใช้ต่อได้พี่เอ๋ก็ยังเก็บไว้คือไม่ได้ไม่ได้ปรับอะไรที่ไม่จำเป็นต้องปรับใช่ไหม
ใช่เพราะอันนี้เป็นเรื่องเรื่อง ใช่เหมือนเราแต่งหน้าทาปากใหม่มากกว่าพื้นเปลี่ยนใหม่ จากเดิมเออที่เก็บของเราน้อยเอาเราไปทำที่เก็บของเพิ่มไอ้ที่อ้อมเห็นนะที่เหมือนฝาตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
อืม งั้นเรามาดูข้างใน ดูข้างใน ไอเนี่ยที่พี่เอ๋บอกว่าโซน living ตรงเมื่อกี้ก็คืออันเนี้ยส่วนต่อเติม
ใช่แล้วอันนี้คือส่วนต่อเติมที่ขยายจากแนวบ้านเดิมออกไปให้เอ่อใกล้รั้วที่สุด เพื่ออย่างน้อยเราได้ห้องรับแขกใหญ่ขึ้นมา จากเดิมห้องรับแขกจะมีแบบแบบได้ได้แค่แบบเล็กๆโซฟาเล็กๆอ่าใช่แล้วเนี่ยแนวแนวแนวที่อ้อมยืนนี่เลยค่ะ
นี่นี่เราดูเห็นตรงนี้เลยป่ะคะ อันนี้คือรอยต่อเลยป่ะ อ๋อ
แนวนี้เลยเดิมอันนี้จะเป็นเสาเสาเดิม นี่แนวนี้เลย
แล้วอันนี้ก็คือต่อเพิ่มมาหมดเลย
ใช่แล้ว
อ๋อ อุ้ยได้ห้องรับแขกกว้างขึ้นมากแล้วโซฟาแบบโซฟาใหญ่กินคนมากอะทำไมมันต้องใหญ่ขนาดนี้พี่
อ่า อันนี้อันนี้คือโซฟาเดิมนะ
จริงเหรอ
จริงโซฟาเดิม
แต่ว่าของเดิมระวางตรงไหนของเดิมมันยัดเข้าไปตรงนู้นเหรอ
ของเดิมใช่แต่อย่างที่บอกอะตอนแรกเนี่ยมันสั้นๆเวลาเราดูทีวีมีคนเข้าบ้านก็ต้องเดินตัดผ่านทีวี
อ๋อ อ๋อ
ฝั่งนั้นอะเดิมทีฝั่งนั้นเป็นทีวี
อ๋อประตู ประตูมันมันข้ามผ่านตรงนี้
ใช่
อ๋อ แล้วเราก็ต้องเดิน อ๋ออ๋อเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
ตอนเดิมทีไม่มีตรงนี้นี่เป็นกำแพงที่แบบอาจจะงงๆนิดนึง
อันนี้อยากลองอ่ะ
อันไหน
อยากลองอ่ะ
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังถ้าถ้าออมได้นั่งแล้วเดี๋ยวยาว เพราะมัน น่ะ
บ้านทำมานานยังพี่เอ๋
<laughs> เออเพิ่งเสร็จจริงๆเข้าอยู่ได้สี่ห้าเดือนเองอ้อม
โอ้ แผลสดเหมือนกันนะ ใช่ไหมคะ
ใช่
แปลว่าเหตุเพิ่งเกิดได้ไม่ไม่เกิน
เอาจริงๆอะเหตุเกิดนานแล้วเกือบสองปีแต่ช่วงระหว่างเกือบสองปีแต่ช่วงระหว่างนั้นเรียกว่าเราก็ ด้วยความที่มันทำเยอะเนาะทำตั้งแต่โครงสร้างจนถึงภายใน
อืม เนี่ยดีไซเนอร์ทำเอง
ความเป็นบ้านเราเองเรารู้สึกว่า
เออทำไม่หยุดทำไม่หย่อน
เรื่องเรื่องเยอะไง
ถามถามคนนั้นได้ทำไม่หยุดทำไม่หย่อน ทำแล้วทำอีก ทุบแล้วทุบอีกใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะ พอเข้ามาถึงข้างในนี้ตรงนี้ก็คือจะเป็นของเดิมละ
ใช่แล้วก็เป็นของเดิมก็เรียกว่าเหมือนแบ่งสัดส่วนเนาะตรงนี้จะเป็นส่วนที่นั่งเล่นอ่าตรงนี้เป็น
ค่ะ
pantry
ค่ะ
อ่ะตรงนี้ที่กินข้าว
ตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวจริงๆ
ตรงนี้
แพนทรีนี้ไว้ไว้เตรียมอาหาร
เรียกว่าเรียกว่าอะไรที่แบบทานด่วนๆอ่ะตอนเช้า
อ๋อ
เด็กๆก่อนไปโรงเรียนอ่ะมาตรงนี้แหละ
อ๋อใช่พี่เอ๋ลูกสอง
นั่งไม่ไม่เป็นทางการมากก็ตรงนี้ได้
ใช่พี่เอ๋ลูกสอง เพราะฉะนั้นต้องต้องรองรับรองรับไม่ได้รองรับลูกแล้วรองรับเพื่อนลูก
อ่าเพื่อนลูกด้วยใช่
<laughs> เวลาเพื่อนลูกมา วันนี้เพื่อนลูกก็มาเนี่ยตอนนี้ต้องขังตัวเขาอยู่ในห้อง
ใช่ยังไม่ให้ออกมา
เพราะว่าอ้อมมาเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย โอ้แต่โต๊ะกินข้าวใหญ่มาก
อ่าอันนี้เป็น
ทำเป็นที่นั่งแบบนี้เลยอ่ะทำเป็นที่นั่งเหมือนเขาเรียกว่าเก้าอี้อะไรพี่เอ๋เก้าอี้แบบเนี้ยเนี่ยเก้าอี้
เป็นไม้จริง เป็นเป็น อันไหนเรียกตัง
ตังใช่ไหมเก้าอี้เหมือนโรงอาหารอ่ะ
ตังจริงๆต้องมีเบาะด้วยความที่เบาะยังไม่มา
เนี่ย อ๋อเหรออ๋อบ้านมันเพิ่งเสร็จ
จริงๆมันจะมีเบาะ
บ้านเพิ่งเสร็จได้ไม่นานแล้วโหมันยัดได้เป็นสิบคนเลยมั้งเนี่ยพอมันเป็นเก้าอี้แบบเนี้ยแล้วแบบเด็กตัวเล็กๆอ่ะ
จะมีเบาะที่เป็นเบาะ ใช่ หมูกระทะได้เลยตรงเนี้ย
ควัน
อ๋อ
ควันไม่ได้ อ๋อแล้ว pantry ตรงนี้ก็คือเตรียมอาหารโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับก็จะขยายให้ใหญ่ขึ้น
ใหญ่โตเนาะ
แล้วก็เข้าไปด้านหลังนี่ก็จะเป็นส่วนแพนทรีละ ต่อเนื่องเข้าไปก็ด้านหลังอ้อมเนี่ยจะเป็นเข้าไปจะเป็นอันนี้จะเป็นตู้เก็บของอ่าสีเขียวเลยสวยไหม
อ๋อนี่โซนเก็บของอ๋อนี่เก็บจานชามก็เก็บตรงนี้เลย
เก็บจานชามใช่
อ๋อ
ตรงนี้เราก็ดีไซน์ขึ้นใหม่ให้เป็นซุ้มโค้ง
มัน เออมันสวยเนาะมันดูอันนี้ของเดิมหรือต่อเติมคะ
อ่า ต่อเติม
อ๋อแปลว่าของเดิมสุด
ไม่ไม่ของเดิมตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นครัว เข้ามามาจะเจอเตาตรงนี้แล้ว
ครัวครัวของโครงการไม่ใช่ครัวที่เราต่อเติมมาอันนี้ก็ครัวโครงการแปลว่าของเดิมจะสุดแค่ห้องนี้
ใช่ครัว อยู่ตรงนี้ ใช่แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นหลังบ้านแล้วถ้าตามโครงการนะครับ
อ๋อมีไฟด้วยอ๋อ อ๋ออันนี้คือส่วนครัวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เดิมทีตรงนี้จะเป็นเรียกว่าลานซักล้างแล้วกันของของหมู่บ้านของโครงการที่ให้มา
ค่ะ ลานซักล้างที่โครงการให้มาเป็น outdoor
ใช่ แล้วก็ไว้วางเครื่องซักผ้าวางแท้งน้ำอยู่ตรงนี้
ค่ะแล้วทาน
ก็เป็นฮูดเป็นอะไรแล้วก็อันนั้นมาแล้วเรามาบิวทับให้มันได้สไตล์
อ๋ออันนี้ทำ built-in เอออันนี้ทำ built-in ทับ
ใช่
ทับ hood อีกทีหนึ่งใช่ไหมเออไอเดียสวยอ่ะดีไซเนอร์ทำบ้านมันก็ดีอย่างเงี้ยเนาะแต่เขายิ้มแย้มที่จริงๆน่าจะเครียดเนาะ
ใช่ให้มันดู อะไรนะเครียดสิ
เนี่ยยิ้มแย้มเหมือนแบบเหมือนชอบ
เห็นเห็นอย่างนี้
renovate บ้านภูมิใจแต่จริงๆน่าจะเครียดเนาะมันถูกบังคับแบบ
เพราะเราก็ไม่คิดว่าเอ้ยจะแบบ
เกิดกับเรา
มาปรับปรุงบ้านเรา
ของเดิมเข้าตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นตู้เอ่อเรียกว่าเราปิดประตูตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เดิมทีตรงนี้เป็นประตูเล็ก
ค่ะ
แล้วเราก็ปิดมาแล้วเราก็ย้ายตู้ไฟมาไว้ในนี้
ประตูเล็กเข้าบ้าน
อืมประตูเล็ก
ของเดิมตู้ไฟอยู่ตรงไหน
ของเดิมตู้ไฟจะอยู่แถวเนี้ยแถวแถวเนี้ย
อันนี้คือจุดเกิดเหตุเลย
จุดเกิดเหตุเลยอยู่ตรงนี้เลยตรงเนี้ย
อันนี้คือจุดเละเทะเลย จุดเริ่มต้นของของของเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวล
ใช่แล้ว ใช่ครับ
อ๋อเราเลยย้ายออกไปให้มันห่างตัวบ้านหน่อยใช่ไหมคะอ๋อ
ให้ห่างตัวบ้าน แล้วก็ไปอยู่ในนี้ก็เป็นเป็นเรียกว่าอ่ะอย่างน้อยได้ตู้เป็นตู้ เก็บของได้ด้วยเป็นตู้ไฟด้วย อย่างน้อยอ่ะ
อ๋อแล้วตู้ไฟมาอยู่ตรงนี้
เดิมทีตรงนี้เป็นประตูเล็กตรงนี้เป็นประตูนะแล้วเดินออกไปข้างนอกได้
อ๋อเป็นโรงรถ
ออกไปลงรถเออ
อ่าใช่
นั่นแหละ มาอ้อมขึ้นข้างบนเลยครับ ตัวนี้ก็มีตกแต่งผนังด้านนี้ใหม่
ตรงเนี้ยแฟนพี่เอ๋บอกว่าบ้านมันไม่เสร็จสักทีทุบแล้วทุบอีกทำใหม่แล้วทำใหม่อีกใช่ไหมไอ้ตรงซุ้มๆตรงเนี้ยแม่เขาบ่นมาให้ห้องฟังนะ
อ่า ใช่บางทีเราภาพจริงแล้วพอเรามาเห็นแล้วเอ้ยมันดูไม่สวยเลยอะไรเงี้ย
โอ้ไม่เสร็จไม่สิ้นสักที
ราวบันไดทำใหม่
เออราวบันไดสวย
เพราะเดิมทีจะเป็นแบบทึบๆเลยเป็นปูนขึ้นมาเราก็ให้มันโปร่งขึ้น
เหล็กดัด เนี่ยห้องเนี้ยน่ารักมากเลยกิ๊บเก๋มากมีคนนั่งอยู่หนึ่งคนด้วย
อ่าก็สั่งดัด ห้องนี้เนี่ยเดิมทีมันเป็นกำแพงทึบ
โอ้ห้องนี้ดีมากเลย
เป็นกำแพงทึบแล้วเรามาเจาะช่อง
นี่ไฟอะไรคะขออนุญาตอ่า
อ่าเรามาเจาะมาเจาะช่องแล้วก็ทำเป็นบานแบบกระทุ้งได้ให้เป็นห้อง study เด็กๆเพราะตอนนั้นน่ะ รู้ว่าบางทีเขามีเรียนเอ่อเรียนออนไลน์แล้วบางทีเราก็ใช้ในการแบบ meeting ออนไลน์ด้วย มันก็จะเก็บเสียงประมาณนึง
อ๋อ เออ
ก็เรียกว่าห้องนี้เป็นห้องที่สามารถลกได้เวลาเขามีทำการบ้าน
เวลาเพื่อนมาทำรายงานคือมัน
งาน นั่นนู่นนี่ใช่
ปกติมันจะโต๊ะกินข้าวแล้วก็อ่า
มันจะอยู่ใช่
โอเค
ก็เลยอ่ะไหนๆทำละ ลกเป็นจุด
พอมีลูกก่อนเนาะทำอะไรมันก็ต้องคิดถึงเขาไปหมดเลยเนาะเกือบทุกมุมของพี่เอ๋อะก็มีแต่แบบลูกเพื่อนลูก
ๆใช่ ใช่
ลูกทำรายงานลูกเรียนออนไลน์เออ
ต้องคิดเผื่อไว้หมดเลยไง
แต่ว่าอ้อมแอบเห็นนิดนึงขออนุญาตมันมันอย่างนี้ได้เหรอคะ ชึบชึบ นี่เหรอ
ห้องนี้ดีสวย
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเป็นบานกระทุ้งเป็นบานกระทุ้งเป็น
ทำไมอะคะ อันนี้คือกิมมิคเฉย
เป็นกิมมิคเอออันนี้เราแค่เราอยากทำให้ให้มีสักห้องนึงที่มันทำจากไม้จริงขึ้นมา
ๆอย่างเงี้ยเหรอเลิศอ่ะอ๋ออันนี้เป็นไม้จริง
เป็นไม้จริงใช่
ไม้อะไรอะคะ
เป็นไม้อันนี้จะเป็นไม้โอ๊ก
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเล็กห้องน้ำเล็กก็อันนี้เรียกว่าปูกระเบื้องใหม่ทำช่องหน้าต่างใหม่ให้แสงเข้าเยอะขึ้น
พอมามูดตรงนี้มันก็เหมือนเป็นลายเซ็นของพี่เอ๋แล้วอะสีโทนสีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออโทนสีแบบอะไรเครื่องประมาณเนี้ย
สีเขียวเหรอ ตรงนี้เป็นโถงโถงชั้นสองแล้วกันเนาะ
ค่ะ
มันก็จะดูอันนั้นขึ้นแล้วเราก็ทำให้มันเหมือนเป็น walk เป็น walkway เล็ก
ค่ะ
ๆเชิญเลยครับอ้อม
อะไรซึ่งความเกรงใจอยู่แล้วอุ้ยสวย
อ่า อันนี้ก็คือห้องนอน
อุ้ยสวยเลย
สวยเลยนี่สวยเลย
อันนี้แต่แต่ว่าอันเนี้ยมันคือส่วนต่อเติมแล้วไหมคะเพราะมันเป็นข้างบ้าน
ใช่ส่วนต่อเติมเนี่ยก็คือจะอยู่แนว แนวนี้ เดิมทีตรงนี้เป็นผนังทึบ
อ๋อของ ของเดิมตรงนี้ยังมีอยู่
ใช่ตรงนั้นมีอยู่แต่ว่าเรามากั้นห้องใหม่นะ
แล้วของเดิมเป็น master master พี่เอ๋ปะหรือว่าไม่ใช่
ใช่เป็น master
อุ้ยสวยอ่ะสวยเนี่ยจะโทนสีพี่เอ๋จะประมาณเนี้ย
อ่า
อันนี้คือเป็นความชอบอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้บ้านตัวเองแล้วนะ
อ่า มันมาโดยพออ้อมพูดพี่พี่เออพออ้อมพูดไปก็เออว่ะ
เออชอบแหละ เออหรือกูชอบวะหรือตอนแรกไม่รู้เพราะเนี่ยบ้านทุกหลังพี่เอ๋ก็มาประมาณเนี้ยแล้วจนบ้านตัวเองมันก็เป็นประมาณเนี้ย
หรือกูชอบวะ มันจะมา อ่า
คุณคุณภรรยาแบบเขาขอจิ้มไหมแบบเออตรงนี้ฉันจะเอาตรงนี้
เรียกว่าขอความเห็นขอความเห็นว่าเอ้ยเนี่ย
อืม มีอะไรบ้างที่แบบ
เราจะแต่งประมาณนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยอ่ะมาทางนี้ก่อนเลยดีกว่าเอาเอาตรงนี้ให้จบก่อน
โอเค โอเค
อ่ะโอเค
ด้านนี้ อ่านี่ส่วนนอนเนาะตรงนี้พี่เอก็จะกั้นเป็น walk in ขึ้นมา
อืม
เล็กๆเพราะตรงเนี้ยจะส่วนที่เราอยู่ต่อเติมเนี่ย
ไม่เล็กนะไม่ก็ไม่เล็กนะ ก็ใหญ่อยู่นะ
ก็เป็นส่วนที่เราอยู่ก็คือส่วนที่ต่อเติมนั่นแหละถ้าข้างล่างก็คือห้องนั่งเล่น
อ๋ออ๋อพอเราต่อเติมรอบสองเนี่ยเราทำโครงสร้างแข็งแรง มันก็เลยแบบมีชั้นสองได้แน่นหนา
ใช่ ใช่ใช่เพราะนั้นข้างบนก็เลยมี
อืม
walk in
ซึ่งเดิมทีไม่ได้มี
แบบ
walk in เยอะขนาดนี้
ไม่มี
ใหญ่ขนาดนี้
ตรงตรงนี้ไม่มีนั่นเลย
เออใหญ่เลยได้ต้องห้าตู้อ่ะ
แล้วก็ ได้แล้วเราก็มี terrace เข้ามาด้วยเพราะของเดิมไม่มี terrace อันนี้อ่าเปิดเปิดให้ดูก่อนเปิดให้ดูก่อน อ่า
โอ้ อ๋อ
จะมีมุมนั่งเล่นเล็กๆอยู่
อ๋อ เพราะว่ามันไปเห็น terrace ตรงกลางบ้านข้างล่าง ใช่ไหมที่อยู่ตรงตรงตรง pantry
ใช่แล้วก็มีต้นไม้ อ่าแล้วส่วนที่ปรับปรุงอีกอย่างหนึ่งก็คือเพียทำห้องน้ำที่ซ่อนไปเป็นเรื่องเดียวกับผนังเนาะ พอเข้ามาปั๊บ
อุ้ยสวย เอ๊ะแล้วไม่มีกระจกเหรอคะพี่
มีครับยังไม่เสร็จ
อ๋ออ๋อมันยังไม่
ด้วยความไม่ไม่เสร็จคือด้วยความเราเลือกเยอะไงเราก็พยายามแบบเรื่องของไซส์ด้วยก็เลยดูแล้วว่าน่าจะสั่งทำตอนแรกกล่าวว่าเอาเป็นไซส์สำเร็จรูป
อ๋อ อ๋อ
แต่ทีนี้เรายังหาแบบที่ถูกใจไม่ได้
นึกว่าบ้านอินดี้อะไรอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวไม่มาขอโทษที่ถามค่ะขอโทษค่ะ อันนี้ห้องน้ำนะใช่ไหมคะห้องอาบน้ำ
อ่าใช่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแยกแยกก็มองว่าอันนี้คือส่วนแห้งแล้วกันเนาะอันนี้คือส่วนเปียก
อ๋อส่วนเปียกไปอุ้ยเออ
ใช่แล้วก็ได้ห้องน้ำใหญ่ขึ้น
เหมือนรีสอร์ทเลยอะที่ส่วนแห้งจะมาอยู่นอกห้องน้ำเนาะน่ารัก
เห็นถามตั้งแต่เข้ามา
ใช่ สนใจตั้งแต่พี่โอ๊ตยังนั่งอยู่ แบบอยากจะแบบอุ้มแกแล้วก็โยนแกออกไปแล้วก็นั่งแทน
อ่า <laughs>
<laughs> อยากลองมานานแล้ว
ที่ยังที่ยังไม่ให้นั่งตอนแรกเพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดนั่งเนี่ยติดใจแน่นอน
อันนี้ Lester Neo
ใช่ครับ
Neo นี่คือชื่อรุ่น
ชื่อรุ่น
อ้อมอยากลองมานานแล้วว่าอ้อมเคยไปเห็นแบบเห็น shop เขาที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วแล้วตอนนั้นมันไม่ได้เข้าไปลองอ่ะ พอเจอแล้วแบบ
อ่า
วันนี้แหละจะขอพี่เอลองให้ได้
ต้องนั้นแล้ว <laughs> เพราะพี่เองก็เล็งไว้นานเหมือนกันเวลาเขาไปออกบูธอย่างเงี้ยจนแบบมีโอกาสได้เอ้ยปรับปรุงบ้านเสร็จแล้ว คราวนี้ก็เลยจัดเลยอ่ะมาอ้อมลองดูเลย
มาขออนุญาตนะคะ
เอาเลยครับ
เริ่มยังไงคะอ้อมต้องยังไงอะไรบ้าง
โอเค อ่าตอนนี้โอเคเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้ว
ค่ะอันนี้
ตัวนี้มาสามารถ control ผ่านตัวเก้าอี้ได้ด้วย
อันนี้
อ่าผ่านจอ touch screen ได้ด้วยแล้วก็ใช่แล้วไอ้ที่สำคัญคือสามารถสั่งการด้วยเสียงได้
อันนี้ อ๋อ ว้ายตายแล้วมันเป็น touch screen ยังไม่เคยใช้เก้าอี้นวดแบบเป็น touch screen เลย
ใช่ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะคำนวณผ่าน เอ ไอ Care ตัวนี้อ่า
เอ ไอ Care คืออะไรพี่เอ
เอไอ Care นี่คือมันจะสแกนร่างกายเราว่าเอ้ยเราเมื่อยตรงไหนมันจะรู้เลย
พี่เอพี่เอเลือกโหมดให้อ้อมได้ไหมอ้อมขอแบบขอนวดลึกๆอะแบบแบบรีดลึกๆขอแบบหนัก
อ่ะได้เลย ตอนนี้เอามือเข้ามาในนี้แล้วใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ เอ ไอ Care มันจะประเมินผ่านชีพจรเรา มันจะคำนวณขนาดตัวเราความสูงเราน้ำหนักเรา
แล้วมันประเมินไปทำไมอะคะหมายถึงประเมินแล้วมันจะรู้อะไร
มันประเมินเพราะว่า สรีระแต่ละคนไม่เหมือนกันไงแต่ละคนอาจจะตึงไม่เหมือนกันอ้อมอาจจะตึงบ่าไหล่พี่อาจจะมาตึงที่ช่วง หลัง
คือมันวิเคราะห์ความความเมื่อยอ้อมได้อย่างเงี้ยเหรอเงี้ยเหรอ
ใช่มันจะสแกนตั้งแต่หัวจนขาถึงขาเลย
แล้วแล้วอ้อมต้องเอามือวางตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าไอ้ชีพจรที่พี่เอ๋บอกเหรอ
เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ของเขาจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
มันจะประเมินผ่านที่ประจรเราด้วย มันฉลาดนะ
อุ้ยลูกอุ้ยลูกกิ้งอุ้ยลูกกิ้งมันอุ้ยลูกกิ้งมันได้เหมือนกันนะ
เพราะว่าเนี้ยมันลึก มันนวดแบบลึกแบบ ทรี ดี ไง
อ๋อ
เนี่ยหลังจากที่สแกนเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยว เอ ไอ มันจะบอกเลย เนี่ยมันจะบอกตอนที่มันขึ้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนฝ่าเท้าเห็นไหม ตัวไฟมันจะขึ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเริ่มสั่นแล้ว มันเริ่มสั่นแล้ว มันเริ่มสั่นแล้ว
ตอนนี้เริ่มนวด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเริ่มสั่นแล้ว มันเริ่มสั่นแล้ว มันเริ่มสั่นแล้ว
อ่า
อุ้ยมันนวดน่องด้วย มันนวดน่องอ้อมด้วยพี่เอ๋
<laughs> ใช่ มันอาจจะฟ้องว่าตอนนี้เรามีไม่ให้มีปัญหาหมายถึงว่า มีอาการล้าหรือตึงที่น่องหรือเปล่า
อุ้ยมันนวดฝ่าเท้าอ้อมด้วยต่อ
ซึ่งตรงนี้สามารถปรับความแรงได้ด้วยตรงนี้
ค่ะ
อ่า ตอนนี้อยู่ที่ระดับสาม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเราอยากสมมุติว่า เอ้ย พี่เอเบาไป อ่า พี่เอสามารถกดเพิ่ม
ไอความลึกลูกกิ้งนี่ก็ปรับได้มันก็จะ
ความลึกลูกกลิ้งสามารถความลึกได้เพราะตอนนี้ความลึกระดับสาม
ลึกกว่าเดิมอ๋อ
ว่าเว้ยเราเราเจ็บไหม
อุ้ย
ถ้าเกิดสมมติว่า เอ้ย อยากได้อีก อ่ะ เราก็มากดเพิ่มตรงนี้ได้
โอ้ยตอนนี้มันบีบแขนอ้อมด้วย
ใช่นี่ไงในนี้มันฟ้องว่าแขนด้านซ้าย
มันบีบแขนอ้อมอะ เออ ใช่ มันบีบแขนด้านซ้ายอ้อมด้วย
อ่าเพราะว่าข้อดีของอันนี้ก็คือมันสามารถแยกนวดเฉพาะจุดได้ด้วย อ้อมจะเอาเฉพาะแขนอย่างเดียว เฉพาะช่วงไหล่อย่างเดียว เฉพาะช่วงขาอย่างเดียวก็ได้
แยกได้ทุกจุดเลยแบบสมมติอ้อมจะมานั่ง
ได้ทุกจุดตั้งเวลาก็ได้
นั่งนวดแค่ขา ไม่ไม่อยากนวดหลังก็ก็ได้แยกกันทำงานได้
อืม อยากนอนดูแค่ซีรีส์ อยากนวดให้ขาอย่างเดียววันนี้เดินออกกองเยอะ
อ่า
ก็เลือกเฉพาะส่วนได้
โอ้ยเก๋อ่ะ
เราเลือกความแรงได้ด้วยนะครับ ความแรงของถุงลม เพราะว่าอย่างที่แขนนวดแขน
เนี่ยถุงลมที่บีบๆอ้อมอยู่เนี่ย
ตอนนี้มันเป็นระดับสามอยู่ เดี๋ยวพี่จะกดเพิ่มให้ อ่า เป็นเบอร์สี่
อืม
ความแรงถุงลมก็จะบีบแรงขึ้น
โอ้ยสบาย
และอีกสำคัญหนึ่ง สามารถเอ่อทำความร้อนได้ด้วยนะ ในจอ เอ ไอ มันจะขึ้นเลยว่าตอนเนี้ยไอความร้อนเนี่ยที่ให้มันอยู่ช่วงเขาเรียกอะไรนะ เอว
ใช่ใช่ใช่
กับช่วงหัวเข่าเรา
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มอุ่นๆยังไม่ร้อน
แต่มันจะค่อยๆค่อยๆอุ่นขึ้นทีละนิดทีละนิดนะ เป็นไงสบายไหม
มาก
ตอนที่พี่นอนเนี่ยพี่ก็เปิดบลูทูธฟังเพลงไปด้วยหลับเลย
เดี๋ยวน่ามีติดบ้านสักเครื่องนะ
เออ น่าลองนะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวไปดูฟังในบัญชี
เพราะก่อนที่พี่จะตัดสินใจเนี่ยพี่ก็ลองเรียกว่าลองติดต่อทางเจ้าหน้าที่เขาดู เพราะเราเราไม่มั่นใจเรื่องขนาดบ้านที่เรามีเนี่ยมันสามารถวางเครื่องได้ไหม ปรากฏว่าเขามีบริการเรื่องนี้ด้วยอ่ะก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวทำนัดดู ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม ปรากฏว่าเอามาให้พี่ลองถึงสามรุ่นเลย
เอามาให้ลองที่เนี่ย
ใช่ที่บ้านนี่เลย
ยกมาที่เนี่ยเลย
ยกมาสามเครื่องเลย พี่ตกใจมากเลย
<laughs> เอ๊ะ โดนเลยป่ะวันนั้น
อื้อหือจะเหลือเหรอ คือข้อดีข้อดีอย่างหนึ่งคือที่เขาเอามาให้อย่างแรกคือพี่ได้เห็นสีเนาะว่าไอตัวที่เราเลือกเนี่ยมันมันตอบโจทย์เราไหมแล้วเรื่องสีพอมาดู
เออ
mood and tone ของบ้านเราเอ้ยมันโอเคไหมกับสีที่เราเลือก ถ้าเกิดสมมติอ่ะรุ่นนี้มันไม่ตอบโจทย์รุ่นที่เราดูไม่ตอบโจทย์เขายังมี choice รุ่นอื่นให้ดูด้วยสำคัญคือมีเจ้าหน้าที่มา เรียกว่าแนะแนะนำของการใช้งานเรื่องของฟังก์ชันต่างๆในที่อ้อมที่พี่สามารถเล่าได้เนี่ยเพราะอย่างนี้แหละคือวันเดียวใช้งานเป็นเลย
อืม เซลล์มาเองไม่โดนได้ยังไง
ใช่ไม่โดนได้ยังไงก็ถ้าเกิดอ้อมลองแล้วชอบก็สนใจก็ลองติดต่อทางไลน์หรือทางเพจเขาก็ได้เข้าไปดูข้อมูลเสร็จปั๊บติดต่อเจ้าหน้าที่เขาเลย
ในฐานะผู้มีประสบการณ์
อืม
เอ๋ไม่ประสบการณ์การ
ผู้ประสบการณ์
renovate แล้วนะ
ผู้ประสบภัย
<laughs> เออผู้ประสบภัยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์อมุดเราตอนที่แบบเข้ามาวันนั้นอะที่ที่เรารู้ว่าไอ้บ้านไฟไหม้
เอาจริงโอ้โหตกใจดิ
ใช่ไหมเป็นไงบ้างแต่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านใช่ปะ
เออใครจะไปคิดว่า โชคดีอันนี้เป็นเรื่องถือมองว่าว่าเป็นเรื่องโชคดีแล้วกัน
เป็นความโชคดี อืม
ที่เหตุมันเกิดช่วงกลางวันแล้วเพื่อนบ้านเห็นอ่ายังคิดอยู่ถ้าเกิดเกิดเกิดเหตุกลางคืนเนี่ยน่าจะลำบากกว่านี้มาถึงนี่เห็นรถดับเพลิงมาอยู่แล้ว เพราะนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำเลยคือตั้งสติก่อน
อ๋อ
ใช่ตั้งสติก่อนว่าโอเค ไฟไหม้ก็คือไฟไหม้ ความเสียหายมันเกิดอยู่แล้วน่ะซึ่งเราตรงนั้นเป็นจุดที่เรา control ไม่ได้
เราต้อง move on ให้เร็วที่สุด
ถูกปะ ใช่คือมัน control ไม่ได้อยู่ดีจะไปไปแบบเสียดายหรือไปหาเหตุที่มาหรืออะไรนู่นนี่ตอนนี้เอาเป็นว่าด้วยความที่เหตุมันเกิดแบบที่เรารู้เนี่ยมันช่วงเย็นแล้วเนาะก็จะมืดแล้วไอ้อย่างลูกเราก็จะกลับจากโรงเรียนหรือนั่นนู่นนี่ตอนนี้เอ้ย
ค่ะ
ทำยังไงก่อนดี อันดับแรกเลยโอเคเรารู้ว่ามีเจ้าหน้าที่มาเนี่ยนี่อันนี้นี่เรียกว่าก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่แหละอันนี้เป็นส่วนของ section ของเขาแต่ตอนนี้มันเป็นฝั่งของเราและหลังจากนี้มากกว่า นี่โชคดีที่ว่าในหมู่บ้านเนี่ยบ้านใกล้ๆกันเนี่ย พอดีเขาย้ายไปต่างประเทศพอดี ก็เลยติดต่อเพื่อแบบขอเช่าหน่อย
อ๋อหาที่อยู่
ใช่เรื่องหาที่อยู่
ใช่ไหมตั้งสติได้แล้วก็ต้องหาที่อยู่
หาที่อยู่ก่อนเลยเพราะว่าตอนเนี้ยเสื้อผ้าอะไรยังไม่ได้มองนะเอาว่าเอาเป็นว่าวันเนี้ยเราจะนอนไหน
ไม่งั้น เออจริงด้วยบ้านไฟไหม้เออ
ใช่ ว่าวันเนี้ยเอ้ยเราจะนอนไหนก่อนก็เลยกลายเป็นแบบอ่าเพื่อนบ้านก็เลยบอกเขาบอกว่าเออเราเกิดอย่างนี้โชคดีแบบเพื่อนบ้านใจดีเขาก็บอกอ่าให้เข้าไปเลยอันนั้นได้เลยอันนี้อันนี้เป็นความโชคดี
ได้เลย เออ การมีการมีสังคมสภาพแวดล้อมใกล้บ้านดีมันก็มันก็ดี่แบบเนี้ยเนาะแล้วแล้วแล้ว
ใช
step ถัดไปหลังจากหาที่อยู่ได้แล้วพี่เอทำไงต่อ
พอหลัง พอหลังจากนั้นก็เราก็เรียกว่าเรามาดูมาดูเรื่องความเสียหาย
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีหน่วยงานของรัฐเข้ามาตั้งแต่เรื่องของตำรวจสำนักงานเขตแล้วก็เออเขาเรียกนะหน่วยที่บรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ
เข้ามาติดต่อเข้ามาติดต่อมาเองเลย
เพื่อประเมินความเสียหาย
เพื่อ อ่าอย่างตำรวจก็มาดูที่เกิดเหตุก่อนว่าเหตุเกิดจากอะไร
ค่ะ
อ่าเขาก็ประเมินอ่าดูแล้วมันเกิดจากแบบเรียกว่าอุบัติเหตุจริงๆไม่ได้เกิดจากความตั้งใจเลยนั่นนี่หลังจากนั้นเนี่ยสำนักงานเขตก็มาดู
อืม อืม
เอ่อเอากองเรียกว่าอะไรเนี่ยเหมือนกรมโยธากองโยธาเข้ามาดูว่าความเสียหายของเราเนี่ยมีผลกระทบกับโครงสร้างบ้านไหม
ค่ะ แล้วอ้อมเคยได้ยินว่าเขาเขาเขามีเยียวยาจากภาครัฐด้วยใช่ไหมคะพี่เอของพี่เอก็ได้เงินเยียวยาเหมือนกัน
ใช่ใช่ ได้เงินเยียวยาจากภาครัฐก็คือเรียกว่าพี่ได้เต็มจำนวนแล้วกันเต็มเพดานที่เขาให้
อ๋อเขาจะมีเพดานขั้นบันไดของเขา
เขาจะมีจากความเสียหายที่เกิด
ถามได้ไหมเต็มเพดานเนี่ยมันมันพอเงินจำนวนเงินพอที่เราจะเอาไปปรับปรุงบ้านหรือเปล่า
เอาจริงๆเอาจริงๆมันไม่พอหรอกอ่าแต่ว่าได้เต็มเพดาน ได้เต็มเพดานก็หลักหมื่นนะอ้อม
ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสน
งั้นเอาไป process ปรับปรุงดีกว่าพี่เอ๋ว่าแบบในพอคนมันเคยเกิดเหตุอะเนาะมันก็ต้องหลอน
อืม อืมใช่
เป็นธรรมดา มันก็ต้องคงจะต้องมี security ที่แบบสามารถแนะนำคนทางบ้านได้บ้างว่าเอ้ยมันควรจะมี เพื่ออย่างน้อยที่สุดคงป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ใช่ คืออย่างนี้ไอ้ความไอ้เหตุของพี่มันเกิดจาก
ลัดวงจร
ไฟเออเพราะนั้นพี่ก็เลยไปโฟกัสเรื่องของไฟเลยว่า
ค่ะ
next step ในการปรับปรุงของเราเนี่ยพี่ก็มาดูเรื่องตั้งแต่เรื่องขนาดสายไฟเลยที่ใช้
อืม
เออพอรู้ว่ามันเกิดลัดวงจรเพราะว่าอาจจะเพราะว่าสายมันละลายมันร้อนก็เลยเลือกเลือกขนาดสายที่มันใหญ่ขึ้น
ค่ะ
เนาะอันที่สองก็คือเรื่องของตู้ไฟพี่ก็ย้ายตำแหน่งให้มันไปอยู่นอกตัวบ้านซะ
อ๋ออ๋อ ที่พี่เอ๋เล่าว่าก็เดิมมันอยู่กลางบ้านเลยพี่เอ๋ย้ายไปอยู่ลานจอดรถเลย
ใช่ ย้ายไปอยู่ใช่ย้ายไปอยู่ตรงนั้นเลยนั่นแหละครับแล้วก็มีเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับไอ้
อ๋อ
security แบบพวก smoke detector
เครื่องจับควัน
เครื่องจับควันเข้ามาถ้ามันมีเหตุหรือนั่นนู่นนี่อย่างน้อยอ่ะได้รู้ก่อนหรืออย่างน้อยความเสียหายที่เกิดขึ้นมันอาจจะน้อยกว่าเดิมแล้วก็ทำประกัน
อ๋ออันนี้สำคัญสุดเลย
ใช่ทำประกันจริงๆควรมีเลยนะบางคนบางบ้านที่ว่าเอ้ยฉันผ่อนหมดแล้วไม่อยากจ่ายเลยแต่ละปีแต่ละปี
เพราะว่า เออ แบงก์จะบังคับ แบงก์จะบังคับเราทำอยู่แล้วเนาะแต่แบบพอเออพอพอผ่อนจบเราก็ชิลไงก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องจ่ายในส่วนนั้นจริงๆควรทำเนาะ
ใช่อันนี้เออใช่ถ้าเกิดสมมุติเรายัง อ่านั่นแหละ คิดว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบไม่ไม่จำเป็นหรอกค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองโอ้มาตอนนี้ถ้าเกิด
อืมเดิเดิมพี่เอกก็ไม่มีใช่ไหม
เดิมทีด้วยความที่บ้านไม่ได้มีภาระ
อืม
ก็เลยแบบไม่ได้เราก็เลยชะล่าใจ
แต่ตอนนี้ทำแหละ
ไม่ได้มีตอนนี้ก็เลยต้องทำละ
เอาล่ะ
ทีนี้ไม่ว่าจะกลายเป็นถ้าเกิดสมมติเจอเพื่อนจะสร้างบ้านจะหรือนั่นนู่นนี่ใดๆต่อให้แบบผ่อนหมดแล้วก็ตามทำต่อเหอะประกันมันช่วยเราได้จริง
เพราะว่าถ้าไม่ทำค่าเสียหายก็คือพี่เอกโดนไปเท่าไหร่
ๆโอ้โหถ้ากลุ่มๆเอาเอาเอาแบบพอประมาณการเนี่ยประมาณ สองจุดห้าคร่าว
สองจุดห้าล้านรวมรวมรวมอะไรบ้างคะรวมเฉพาะโครงสร้างหรือทุกอย่างเลย
ๆรวมรวมเรื่องงานเรียกว่างานโครงสร้าง
ค่ะ
งานเอ่องานตกแต่งเนาะแล้วก็เรื่องของการไอ้อะไรนะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเรียกว่า สองจุดห้า เนี่ยเรียกว่าพร้อมอยู่แล้วกัน
นะคะรวมรวมหมดเลยสองสองจุดห้าล้าน
เป็นกลมๆไปใช่ ใช่อ้อม
ในในพื้นที่พื้นที่ดินของที่นี่ประมาณ
ในพื้นที่ดินเนี่ยประมาณหกสิบกว่าตารางวาแต่พื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตร
ร้อยแปดสิบรวมส่วนต่อเติมทุกอย่างแล้ว
ใช่ครับใช่
อ่าได้ถือเป็นประสบการณ์ยังไงก็เสียใจด้วย
อ๋อได้เลยครับ
กับเหตุการณ์แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับบ้านใหม่
อาได้มาได้บ้านใหม่มา
ใช่ยังไงขอบคุณมากนะคะพี่เอ๋ขอบคุณมากมากเลยได้ยังไงเดี๋ยวเราก็คงได้เจอกันอีกแหละในสักหลังหนึ่ง
<laughs> ได้เลยครับอ้อมขอบคุณมากเลยนะครับ อ่า
ค่ะเพราะหลังที่พี่เอ๋ทำอยู่กำลังกำลังแอบแบบต้อยขออนุญาตให้หน่อยหลังใหญ่มาก
ได้เลยครับ อ๋อได้เดี๋ยวไว้เสร็จแล้วเดี๋ยว
ได้ค่ะ
แจ้งอ้อมไปนะครับ
ได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่อยู่ดูมาถึงตอนนี้ถือว่าเป็นแชร์ประสบการณ์เนาะเผื่อทุกคนจะลืม
อืมแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
ลืม security บางส่วนไปเพราะว่า
อ่า
safety cut ช่วยไม่ได้
อือหือ
นะบ้านพี่เอ๋ก็มีแต่ช่วยไม่ได้ <laughs> อ่ายังไงวันนี้อ้อมกับพี่เอ๋ไปก่อนค่ะทุกคน
<laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ